มีเถียงเถียงกันครับ
มีเถียงค่ะแต่ว่า
มีเถียงเถียงกัน
จะเป็นเรื่องแบบซีนมากกว่าที่แบบว่าหนูอยากหนูอยากได้แบบนี้ตาอ่าผู้ผู้กำกับอยากได้แบบนี้พี่เต๋ออยากได้แบบนี้อะไรเงี้ยพี่เต๋อเขาค่อนข้างละเอียดอะไรเงี้ยยอมใหม่ใหม่จะมี
ใช่ อืม
sense ว่าเขาไม่ยอมแน่ๆอะไรเงี้ยก็ใหม่ก็จะปล่อยเพราะว่าเคารพผู้ใหญ่ ถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มาก่อนอะไรเงี้ยพี่เต๋อก็จะชนะใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าหลังล่าสุดเนี้ย เหมือนเขาอะคิดว่า ใหม่ต้องยอมใหม่ก็เลยหงายการ์ดว่าที่ภรรยา
ครับ
ปึ้ง เงียบเลยอะเงียบหนูเลยแบบโอเครู้อย่างนี้ใช้มานานแหละ
ครับ ครับ ทิ้งไปเลย เพราะว่าสุดท้ายผมก็รู้ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตผมที่สุดครับ ครับผม <laughs> ครับ
ต่อได้อะไรเงี้ยแต่อันนึงคือเราไม่ค่อยได้คุยเรื่องความสัมพันธ์กันเท่าไหร่ค่ะเหมือนเรานอนตื่นทุกอย่างสิ่งแรกกับสิ่งสุดท้ายที่เรา
ครับ
จบวันเนี่ยมันคืองาน
อืม
มันมีแต่งานไปหมดเลยค่ะดังนั้นมันเหมือนแบบ
ครับ
มันไม่ค่อยสำหรับใหม่มันไม่ค่อย healthy
อืม
เพราะมันคุยกันแต่งานอ่ะใช่แล้วเราก็ เหมือนพอเราเริ่มครอบครัวเราก็อยากให้ครอบครัวเรามั่นคงทางด้านอาชีพทางการเงินทางทุกอย่างมันก็เลย pressure ดังนั้นช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมือนเราอ่ะยอมแลก ความเหนื่อยแบบเออการที่เราไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน ไม่ได้ไปฮันนีมูนไม่ได้ไปไหนเงี้ยเราก็เอามาทำงานเพื่อความมั่นคงเดี๋ยวหลังจากนั้นถ้าเรา
อืม ครับ ครับ
เราสบายแล้วเราก็ค่อยแบบ มันก็เที่ยวได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่งงานยัง plan เหมือนเดิมนะคะ
ยังแพลนเดิม ยังมีแพลนเดิมอยู่ครับ
ไม่ไม่เลื่อนเลยค่ะไม่เลื่อนแผนแผนของใหม่ก็คือ
ไม่เลื่อนครับ
แต่งเหมือนเดิมแต่ว่าแต่งให้สุภาพเรียบร้อยรอบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะสเกลต่างๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบ
อืม
เหลือหลักสิบ
มีการมีการปรับอะไรสเกลเล็กน้อยอะไรอย่างงี้
อืม ใช่ร้อยแล้วก็บอกแขกในงานว่าใครสะดวกหรือไม่สะดวกตามใจว่าว่ามาหรือไม่มาได้เลยเพราะว่าเราเรารู้รู้ว่าทุกท่านแบบว่า
ได้เลย ไม่ไม่ซีเรียสเลย ครับ
อยู่ในช่วงนี้ค่ะงานมันเริ่มมาหมดแล้วได้มีการวางมัดจำมันมีคนที่บินมาจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
ทีมที่เป็นแบบ global มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นมันเลยค่อนข้างยากที่เราจะหลีกเลี่ยง
ใช่ครับ
ปีนี้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ปลายปีครับ ปลายปี
อ่าโอเค
<chuckles>
พอพอกดกด record แล้วนิ่งๆค่ะกด
ครับ
record นิ่ง
<chuckles>
record แล้วจะจับหนูนะ
เฮ้ย หือ
เอาหนูหนูลูก
ทำเรื่องนี้มันมีทะเลาะกันไหมอ่ะเพราะว่าแต่ละคนต้อง มีแต่ละส่วน
เอ่อ
ไม่
มีมีมีเถียงเถียงมีเถียงเถียงกันครับ
มีเถียงค่ะแต่ว่า
มีเถียงเถียงกัน
จะเป็นเรื่องแบบซีนมากกว่าที่แบบว่าหนูอยากหนูอยากได้แบบนี้ตาอ่า
ใช่ อืม
ผู้ผู้กำกับอยากได้แบบนี้พี่เต๋ออยากได้แบบนี้อะไรเงี้ยพี่เต๋อเขาค่อนข้างละเอียดอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ใหม่ก็จะแบบ ถ้าใหม่ทักท้วงแล้วเรารู้สึกว่าพี่เขาไม่ยอมใหม่ใหม่จะมี sense ว่าเขาไม่ยอมแน่ๆอะไรเงี้ยก็ใหม่ก็จะปล่อยเพราะว่าเคารพผู้ใหญ่ ถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มาก่อนอะไรเงี้ย
ไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาที่รู้สึกแบบว่ารู้เลยว่าพี่เต๋อ ไม่ ไม่ไม่ต้องยอมน้องใหม่
มีบ่อยมากแล้วพี่เต๋อก็จะชนะใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าหลังล่าสุดเนี้ย เหมือนเขาอะคิดว่า ใหม่ต้องยอมใหม่ก็เลยหงายการ์ดว่าที่ภรรยา
ครับ
ปึ้ง เงียบเลยอะเงียบหนูเลยแบบโอเครู้งี้ใช้มานานแหละ
ครับ ครับ บริบทบริบทคือให้เลือกระหว่างสิ่งที่พี่จะเอา กับหนู
อืม
ใช่ครับพี่จะเลือกอะไร
เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่แย่มากทุกคนอย่าทำแต่ว่ามัน work ว่ะเอาจริงๆคือบอกว่าถ้าพี่จะเอาอันเนี้ยก็ไม่ต้องมีหนู
ครับ ครับ <laughs>
ทำไมทำไมทำไมเหตุการณ์นั้นทำไมใหม่ถึงหงายการ์ดอันนี้ขึ้นมาทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็ยอมมาโดยตลอด
อืม อันนี้มันกึ่งกึ่งไม่เกี่ยวกับมันมันข้ามข้ามมาเป็น artist management
ครับคือจริงๆแล้วผมผมจะดูแลเรื่อง production เรื่องการถ่ายทำนะครับส่วนเขาจะดูแล artist management ทีเนี้ย ตัวผมเองก็อ่ะไปก้าวก่ายในส่วนของเขานิดนึงแหละผมรู้สึกว่าเออจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยในด้าน artist management แต่เขาบอกว่าไม่เขารู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบนี้แต่ผมก็ ทีเนี้ยมันก็เริ่มเถียงกันไปเถียงกันมานั่นแหละครับ
แล้วก็เดินห้างกันไม่รู้เรื่องอ่ะนี่ก็นั่ง
จนครับ ใช่ใช่
หนูก็เลยหันไปบอกว่าโอเคพี่เอางี้นะ เอาแบบพี่ไม่มีหนู แล้วหลังจากนั้นก็เดินห้างชิลเลยค่ะสบายแบบว่า happy เลย
ครับก็เออ happy ครับ ผมก็ทิ้งไปเลยเพราะว่าสุดท้ายผมก็รู้ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตผมที่สุดครับ ครับผม
จริงๆพี่เต๋อ
<laughs> ครับ
รู้รู้ไหมเด็กของเขาไหมว่าถ้าเราพูดอย่างนี้ไปใหม่จะต้องยอม
รู้ รู้หมดแหละ
ครับแต่ว่าแต่ถ้าเขาพูดอย่างนี้ผมก็สู้อะไรไม่ได้ครับครับ
เออยกทั้งกอง production เรามาให้เขาดูว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะเปลืองซึ่งงบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
สู้ไม่ได้พี่อย่าพยายาม
มันไม่ได้มันไม่ได้ครับมัน
ไม่ไหวไม่รอด
ครับมันเป็นเหมือนทางเป็นทางที่ไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเหวอะ
ไม่รอด แล้ววันนี้ใส่ซีทูมาทำไม
ครับ นิดนึงครับ
อายุเท่านี้แล้ว ไม่ได้นะ
อืม
แสดงว่าทางที่ไปต่อไม่ได้กับพี่เต๋อคือเขายื่นคำขาดมาว่าขอใช้สิทธิ์ว่าที่เจ้าสาว
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะเอาจริงๆนะบ้านเนี่ยมันต้องมีจัดระเบียบนะว่าใคร
จบ จัดลำดับความสำคัญ
คุมใครใหญ่จัดลำดับความใช่ เออนั่นสิ ถ้าแต่งขึ้นมาทำไงอ่ะ
น่าจะหนักกว่าเดิมผมน่าจะโดนหนักกว่าเดิม ครับ
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
กลัวไหม
ไม่กลัว
อ่ะแล้วถ้าในใน part ของ production เขาเข้ามายุ่งกับเราไหมหรือว่าเขาเข้ามา
ไม่ครับไม่เขาเขาก็เขาให้เกียรติผมครับ
โหใหม่ให้เกียรติสุดๆ
เขาก็จะเสนอไอเดียเสนอความคิดอะไรเงี้ยถ้าเขารู้ว่าผมผมเริ่มดื้อแล้วเขาก็จะแบบถอย
ใหม่ใหม่ให้เกียรติสุดๆเขาเขียนพันล้านนะพี่หนูสู้อะไรได้
เขาจะไม่อ้าวโอเคแล้วแต่พี่อะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็ได้เอกพันล้านนะ
ครับ เรื่องนั้นถ้าไม่ได้เขาเล่นก็ไม่ได้พันล้านหรอกครับ ครับ
เกรงใจเพราะว่ามีรู้รู้กันรู้สึกไงบ้างการที่เป็นแฟนกันแล้วต้องมาทำงานร่วมกัน
จริง ครับ
กับเงินก้อนเดียวกัน
ใหม่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือดีใจ เพราะว่าวันที่เราเหนื่อยมากๆแล้วเราอยากจะโยนอะเราอยากจะหยุดอะเรามีอีกคนนึงคอยรับภาระต่อเลยทันที
ครับ
ก็คือสมมุติวันนี้ใหม่แบบว่าไม่ไหวแล้ว
ใช่
shutdown ใหม่ก็มั่นใจว่า partner เขายังรับต่อได้อะไรเงี้ยแต่อันนึงคือเราไม่ค่อยได้คุยเรื่องความสัมพันธ์กันเท่าไหร่ค่ะเหมือนเรานอนตื่นทุกอย่างสิ่งแรกกับสิ่งสุดท้ายที่เรา
<chuckles> ครับ
จบวันเนี่ยมันคืองาน
อืม
มันมีแต่งานไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นมันเหมือนแบบ
ครับ
มันไม่ค่อยสำหรับใหม่มันไม่ค่อย healthy
อืม
เพราะมันคุยกันแต่งานอ่ะ ใช่แล้วเราก็ เหมือนพอเราเริ่มครอบครัว เราก็อยากให้ครอบครัวเรามั่นคงทางด้านอาชีพทางการเงินทางทุกอย่าง มันก็เลย pressure ดังนั้นช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมือนเราอ่ะยอมแลก ความเหนื่อยแบบเออการที่เราไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันไม่ได้ไปฮันนีมูนไม่ได้ไปอะไรเงี้ยเราก็เอามาทำงานเพื่อความมั่นคงเดี๋ยวหลังจากนั้นถ้าเรา
อืม ครับ ครับ
เราสบายแล้วเราก็ค่อยแบบ มันก็เที่ยวได้อะไรเงี้ยค่ะก็อันเนี้ยจะเป็นอันนึงที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ไม่ชอบคือใหม่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องความสัมพันธ์
อืม
อืมในกองก็คือไม่มีหวานเลย
มีมีมี
ได้ได้ได้แค่นั่งตัก
ครับ ครับ
โอ้ยก็เยอะแล้วนะ
ใช่ครับ กอดหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ ได้แค่นั้น
ในกองครับ นั่นนั่นคือน้อยแล้วสำหรับเขา ครับเขาเขาเขาบอกว่าเนี่ยน้อย
<laughs>
ไม่งั้นไม่งั้นเออพี่ถามอะไรงั้นถามพี่เต๋อเลยไอ้ที่มันมากๆที่รู้สึกแบบ
ครับ ฮะ
มันไม่ได้หมายถึงว่าหนูหมายพี่เต๋อต้องเข้าใจเราไม่ได้คุยกันไง
ครับ คือมันเป็นแบบเรื่อง skinship เรื่องการแสดงความรักยัง
ว่าแบบ ว่าเออ แต่เราไม่ได้คุยกันว่าว่าแบบอาจจะมีลูกไหมหรืออะไรเงี้ยเราไม่เคยคุยเราไม่เพราะเราโฟกัสลูก
มีเต็ม ครับอ่าแต่ว่าใช่ใช่ใช่ ครับ
My Media เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเราเลยไม่ได้คุยว่าแบบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างบ้านอย่างเงี้ยก็จะสร้างบ้านเดือนไหนปีไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบบ้านชอบแบบไหน
ครับ ใช่
ไม่ได้คุยไม่ได้มีเวลาคุยอะค่ะ
เพราะว่ามีอันนี้ก่อน
อืมแต่เราก็ willing ที่จะทำอะค่ะ
ใช่ครับ
อืมแต่พอกลับถึงบ้านก็ไม่ได้มีมวลที่จะต้องแบบว่าไม่มองหน้ากันหรือว่า
อืม ไม่ไม่ไม่ยังรักกันอยู่
อ๋อไม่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  ไม่ โอเคยังโอเคความสัมพันธ์ดีอยู่
ยังดี
ครับใช่ใช่
พี่เต๋อไม่ได้ดั่งใจ
ไม่ไม่ไม่แต่แค่ตอนนอนอะมันก่อนนอนมันจะแบบเออเดี๋ยวงานเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่แล้วตรงนี้ประชุมอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ได้แบบ
ไม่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  ครับ ครับ
เนี่ยเราไปเที่ยวสวิตกันนะพี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะ
ใช่
มันไม่ได้แบบที่รักเดี๋ยวเราแต่งตัวคู่กันไปเที่ยวอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่มีอะค่ะ
แสดงว่ากลับไปถึงบ้านก็คือ
นอน
ก็คือแบบ
งานครับ
ก็อาจจะคิดถึงเมเบิลก่อนแล้วค่อยหลับทั้งคู่อะไรเงี้ยบางทีก็เก็บไปฝันถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ ครับ
เป็นหนัก
ครับ
ใหม่หนักไหมแต่ว่าถ้าใครให้ใหม่ทำงานให้รับรองคุ้มค่ะ เพราะใหม่ในฝันใหม่ยังกลับไปฝันถึงเลย
ใช่เขาทำงานตลอดเวลา
แล้วพอวันนี้มันได้
ใหม่ก็หวังว่าวันนี้วันนี้จะแบบปลดปล่อยใหม่ให้ใหม่ได้แบบ
ฮะ <chuckles>
ได้ไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ
จะมีเตรียมแผนยังไงบ้าง ซีรีส์มันปิดกล้องแล้ว
ซีรีส์ปิดกล้องแล้วก็ใหม่ก็อาจจะเบื้องหลังใหม่ทำเต็มที่แล้ว ก็เดี๋ยวใหม่มีหนังค่ะ ใหม่ก็จะไปบุกหนังของใหม่ต่อ ก็เริ่มตอนนี้เริ่มเริ่ม
ครับ
มีอ่านบท เริ่มไปลงเทปทำเดี๋ยวก็คงจะเข้า character คุณยายอะค่ะ พอพี่โต้งก็มีการบ้านให้ใหม่ทำก็เดี๋ยวใหม่ก็ต้องไปทำการบ้าน
อืม
แล้วก็สนุกกับบทนี้ก่อนอะไรเงี้ยส่วนพี่เต๋อก็
ครับ ผมก็เขียนบทเรื่องนั้นแหละครับ
ก็เขียนบทเรื่องวรนาถด้วยค่ะ
<laughs> ครับก็ต่างคนก็ต่างมีสิ่งที่ต้องทำ
อืม
ก็ยังอยู่ด้วยกันหมายถึงก็ยังอยู่ใน
ครับ
work work
ใช่ครับ
แต่พี่เต๋อเขียน
มันหนีกันไม่พ้นนะ คนมันคู่กันนะครับ
<laughs>
ครับ มันยังไงมันครับ
พี่เต๋อเขียนบทเรื่องอื่นด้วย ไม่ใช่แค่วรนาถค่ะ
ใช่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 แต่จะมีหลายโปรเจกต์อยู่ครับ
ใช่ก็ก็ปันปันไปต่อต่อต่อเด็กต่อต่อไปให้เด็กดัง
ครับ
แต่เรียกว่าถ้าเกิดการทำงานร่วมกันเชื่อมั่นว่าไม่ไม่มีปัญหาผลกระทบใดๆแน่นอน
ๆ ใช่
ไม่มีครับ ครับ
ก็อยากให้แบบอยากให้ไม่มีปัญหาแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดไปหมายถึงว่าสร้างโปรเจกต์แล้วถ้ามันมันตอบมันทำให้เราชื่นใจต่อไป เราก็จะได้มีแรงสร้างเด็กรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
แล้วก็
ใช่
สร้างหนังเนาะเรื่อยๆนะพี่เนาะ
อ่าแล้วอย่างตอนนี้แผนแต่งเป็นยังไงบ้าง
แต่งงานยัง plan เหมือนเดิมนะคะ
ยังแผนเดิม ยังมีแผนเดิมอยู่ครับ
ไม่ไม่เลื่อนเลยค่ะไม่เลื่อนแผนแผนของใหม่ก็คือ
ไม่เลื่อนครับ
แต่งเหมือนเดิม แต่ว่าแต่งให้สุภาพเรียบร้อยรอบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะสเกลต่างๆ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบเหลือหลักสิบ
อืม มีการมีการปรับอะไรสเกลเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
อืม ใช่คือปรับสเกล
ครับ ครับ
ก็ต้องก็ต้องใช่ เพราะไม่อยากให้เอิกกระเลิกหลักหลักสิบ
หลักสิบ หลักสิบอาจจะเก้าสิบเก้าคนก็ได้แต่ก็เป็นหลักสิบ
อาจจะเก้าสิบเก้าย่า
<laughs> หลักสิบ
ก็หลักสิบเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แต่มันแต่พอเกิดอะไรก็อาจจะน้อยลงมาอีกค่ะ
ครับ
ใช่
จองไว้เตรียมไว้อะไร
ดำเนินการต่อ
ครับ
ดำเนินการต่อเพราะว่าใหม่เรื่องงานแต่งมันเตรียมมานานมากๆแล้วค่ะ แล้วก็แล้วก็เหมือนมันลงล็อกชีวิตเราพอดีในทุกๆทุกๆช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วถ้าไม่ได้พลาดช่วงเนี้ยน่าจะ
โอ้มันเออครับ มันพอ
น่าจะยาวอะค่ะ
ถ้ามันเลื่อนไปมันจะแบบ
น่าจะเป็นร่างคุณยายวรนาถเดินเข้ามาแต่งงานกับพี่เต๋อแล้วก็คือแบบหน้าตาดุๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะกระทบ <laughs> ใช่มันจะกระทบหลายอย่าง ครับ
เพราะว่าเลิกดีมันเป็นอันนี้เลยใช่ไหม
อะไรนะจ๊ะ
เลิกดี
เลิกด้วยค่ะ แล้วก็
เลิกเป็นส่วนหนึ่ง
แล้วเลิกส่วนหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคือใหม่เตรียมทุกอย่างแล้ว ก็แบบบินไปต่างประเทศไปไป plan ชุดเชิ้ตเราทำมาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่ค่ะไม่ไม่เราเราเราเอาเอาเอาเป็นว่าเราทำทุกอย่างให้มันให้มันไม่ได้พูดเออเราว่าให้มันสุภาพเรียบร้อย
ครับ
สุภาพเรียบร้อย แล้วก็บอกแขกในงานว่าใครสะดวกหรือไม่สะดวกตามใจว่าว่ามาหรือไม่มาได้เลยเพราะว่าเราเรารู้รู้ว่าทุกท่านแบบว่า
ได้เลย ไม่ไม่ซีเรียสเลย ครับ
อยู่ในช่วงเนี้ยค่ะ ช่วงที่กำลังใช่ค่ะ แต่ก็แต่งานมันเริ่มมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
ได้มีการวางมัดจำมันมีคนที่บินมาจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
ทีมที่เป็นแบบ global มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นมันเลยค่อนข้างยากที่เราจะหลีกเลี่ยง
ใช่ครับ
ปีนี้ค่ะ
ครับ ใช่ครับปลายปีครับปลายปีอะไรฮะ ก็ปลายปีครับปลายปี
พี่มันก็ไปไม่รู้จะไปยังไงแล้วเนาะใช่แต่ว่า
ปลายปีครับ อ่ะมาลืนก็ได้อ่ะมาลืนอ่ะ
มะรืนนี้ค่ะ
พูดเล่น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 ครับ
แสดงว่าทุกอย่างมันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
คือมันเลยมันเลยโยกไม่ได้จริงๆค่ะแต่เราก็จะทำให้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่กระทบใคร นะคะให้มันให้เป็นวันของเราจริงๆ
เอ่อ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันถูก plan ไปเยอะมากๆแล้วครับมันก็มันก็โดยรวมคือเป็นไปตาม plan จะมีแค่ปรับลดอะไรบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองครับผม ครับ
อาจจะ
ใจอ่อนสองวันสักทีนะ
<laughs> ไม่หนู Gen Z
อ่าถ้าจะ
สองธันวาเหรอคะ ปลายปีค่ะ
ปลายปีปลายปีครับผม
มันอยู่ในช่วง
<laughs>
ยี่สิบสองธันวา
ปลายปี
ไม่รู้
ความพร้อมของเราทั้งคู่ตอนนี้มันเกินร้อยแล้วหรือจะพร้อมเลย
พร้อมเลย ตอนนี้ก็ได้เลย แหวนมาละเอาเลยตรงนี้
<laughs> อุ้ย
พี่เต๋อใหม่คนเดียวหรือเปล่า
พร้อมพร้อมด้วยครับพร้อมมากครับ ครับ ครับ อยากอยากใช้ชีวิตร่วมกันแล้วฮะครับ
<laughs> พี่เสริมมาเลยเดี๋ยวหนูบวกเพิ่มให้ คือเราจะไม่มีกดลงเราจะแบบเพิ่มขึ้นไปอีก
ฮะ
กลัว
ใช่
แรงมาก
<laughs> ฮะ
ค่ะก็ขอบคุณมากที่มางานของเราวันนี้นะคะ
ยัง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 งานแคร์เบลเฉย
ก็ก็งานแคร์เบลไง
แคร์เบล
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ